นี่ไม่ใช่ไม้ครับ เป็นเถาวัลย์ครับ เป็นเถาวัลย์เอา ทรงไม้เท้า ยอไม่ตกดิน ต้นยอไม่ตกดินครับ นี่ต้นยอป่าครับ ต้นยอป่าเถาวัลย์พันเกลียว ก็เป็นเนื้อเดียวกัน เล่มนี้ทำสุดความสามารถ แต่ยังไม่ค่อยเรียบร้อย รอยดำๆคือ ผมย่างไฟนะครับ ผมย่างไฟ มี ลูกยาง เล็บให้ไปด้วยนะครับ ต้นอันนี้พิเศษหน่อย ไผ่ตันครับไผ่ตัน ก็ เท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ